ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่า Server ของเกม Palworld นะครับ ก็ขั้นแรกเนี่ย ก็ให้เข้าไปใน Steam แล้วก็ตรง Palworld Dedicated Server ให้กดคลิกขวานะครับ เข้า Manage Local File นะครับ เพื่อไปหาไฟล์ local ซึ่งมันจะมีไฟล์หนึ่งที่ชื่อว่า default palworld setting ini นะครับ อันนี้ก็กดเปิดเข้าไปเลย อันนี้ผมใช้ Notepad เปิดนะครับ เพื่อความง่าย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นsetting ต่างๆของเกมนะครับ แต่ว่าถ้าตามที่ไฟล์บอกเนี่ยเขาบอกเซตตรงนี้เนี่ยมันยังไม่มีผลต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ เขาบอกว่าให้ไปแก้ที่ path นี้ก็คือที่ path pal/save/config/windows server/palworld setting ini นะครับ ก็ลองกดตามครับ pal save config windows server แล้วก็ palworld setting ini นะครับ ซึ่งถ้าคุณเปิดเข้ามาดูเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันเป็นไฟล์เปล่านะครับ ก็ให้ทำการก๊อปข้อมูลจากไฟล์ default palworld setting นะครับ มาลงที่ palworld setting ini นะครับ แล้วกด save คราวนี้คุณก็สามารถตั้งค่า Server ได้แล้วนะ ผมจะแนะนำการตั้งค่าบางตัวแล้วกัน อย่าง server name เนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนชื่อได้เลย อย่างปกติเนี่ย ทุกคนจะได้เป็นชื่อ default Palworld server เนาะ อันนี้ผมจะลองตั้งเป็น Artizy Palworld server config เดี๋ยวผมจะตั้งค่าเพิ่มอีกสักตัว 2 ตัวเนาะ เป็นตัวอย่าง อย่าง XP rate เนี่ย ผมปรับเยอะๆได้เลย ก็อันนี้หมายความว่าผมจะได้ XP เนี่ยแบบ 99 เท่านะ แบบฆ่าไก่ตัวเดียวก็level up ได้ประมาณนั้น อย่างนี้ทุกคนบางคนเขาไม่ชอบนะ ของตกเนี่ย death penalty เนี่ย ผมปรับเป็น none ก็คือว่าเวลาตายเนี่ยของไม่ตกละ เดี๋ยวผมปรับแค่ 2 อย่างแล้วกัน คือไอ้พารามิเตอร์อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้ link นะว่ามันทำอะไรได้มั่ง ก็คุณก็ลองไปนั่งดู อ่ะ อันนี้หลังจากตั้งค่าอะไรเสร็จก็กด save นะครับ Ctrl S หรือกด save เลยก็ได้ save ละ ต่อมาก็เปิดเซิร์ฟเลยนะครับ แล้วก็เข้าเกม Palworld แบบปกติเลย ก็เข้าเกมมา อันนี้ดูชื่อ Server นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตามที่ผม config ไว้เลย เนี่ยถ้าดูที่ชื่อ Server นะครับ มันก็เป็นไปตาม config เลยคือ Artizy Palworld Server Config เดี๋ยวผมลอง แต่นี่ผมเวล9 XP ครึ่งครึ่งหนึ่งครับ แต่ผมลองฆ่าแกะตัวหนึ่งนะ level up <laughs> ผลจาก XP 99 เท่านะครับ ต่อไปเรื่องของตกนะ ผมมีของประมาณ 6 ชิ้นเนี่ย เดี๋ยวผมลองตายดูนะ นี่ของก็ยังอยู่ครบนะครับ ก็ประมาณนะครับ วิธีการตั้งค่า Server ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามผมได้นะครับ แต่ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ